สวัสดีครับผมจิมมี่รู้จักกันในฐานะจิมมี่จิมมอยนะครับผมเป็นหนึ่งในนักแสดงดูมันดินะครับ ก็วันนี้เราได้รับโอกาสดีๆได้มาเล่นเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Step ครับผม
ก็สวัสดีนะครับผม ohmkrit นะครับผมก็ น่าจะเป็นที่รู้จักใหม่ ชาวไทยหลายๆคนนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่เจน4นะครับก็อยากจะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมแล้วก็ได้โอกาสดีมากๆเลยนะครับที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมรับบทเป็นเพทายนะครับผมแล้วก็ที่รับบทเป็น
รามินครับผม
ครับผม
เก่งมาก
เรื่องนี้เป็นไงคะสำหรับทั้งคู่เลย
โอ้
เจอกันตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่าต่างอยู่ต่างที่กัน
ก็จริงๆแล้วเหมือน เรามาเจอกันตอนที่เรารู้ว่าเราจะต้องได้รับเล่นเรื่องนี้ครับผมก็โอ้ ถ้าพูดถึงตอนแรกๆเลยที่เราได้เล่นเรื่องเนี้ยตอนนั้นก็พี่ออฟโทรมาเราก็รู้สึกว่าโหมันเป็นอะไรที่เป็นโอกาสที่ ดีมากๆเลยอ่ะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเรา
มัน
แล้วก็จริงๆอ่ะความกดดันค่อนข้างเยอะมากเลยครับเพราะว่าเราก็หายกันจากการแสดงไปนานเหมือนกันตอนนี้ก็ เหมือนมีถ่ายแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่อง Zomvivor ที่เป็นของ ดูมันดิเหมือนกันของมันดีเลย
ใช่ครับ
ก็จริงๆแล้วว่าเราตื่นเต้นมากๆแบบตื่นเต้นจริงๆนะ
ดูออก
ไม่ได้ตื่นเต้นกับการถ่ายแล้วตื่นเต้นกับตรงนี้
ใช่
เราเล่นนะจริงๆแล้วตื่นเต้นกับการที่เราจะต้องได้รับบท ของรามินด้วยเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความท้าทายแล้วก็เป็นบทที่น่าจะเรารู้สึกว่า ชีวิตนี้เราคงไม่ได้เล่นเรื่องนี้ไม่ได้เล่นตัวละครนี้ ในแนวนี้เพราะว่ามันจะมีความ ต้องเหมือนใช้ inner อะไรบางอย่างที่เรา เหมือนปกติในชีวิตประจำวันเราจะไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องไปจูนอินตัวละครก็ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ต้องทำการบ้านหนักมากแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเวิร์กช็อปแล้วก็
อ่าใช่
ค่อยๆเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับว่าตัวละครตัวนี้จะออกมาเป็นยังไงก็ยังไงก็เราจะสู้ถึงที่สุด
ครับผม
นี่
พี่สู้แล้วไม่เพื่อนน้องน้องใช่ไหม เออเมื่อพี่สู้แล้วแล้วน้องสู้ต่อ
ยังไงบ้าง
ก็จะสู้ๆเหมือนกันนะครับผมก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเราเป็นกระเบนไทยก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
ก็
เป็นยังไงบ้างตอนแรกรู้สึกไงตื่นเต้นไหมตอนที่แบบเฮ้ยเราจะได้เล่นเรื่องนี้
ตอนแรกอะ ก็ต้องบอกก่อนว่าเจอจิมมี่ตอนแรกก็คือวันที่ถ่าย pilot เลย
ใช่
ก็ จิมมี่เป็นกันเองมากเลยนะครับแล้วก็เข้าหาเรามากๆเลยคือตอนแรกอ่ะเรามีความประหม่าเหมือนกับสูงมากๆเลยแล้วพอเจอจิมมี่ปุ๊บจิมมี่เข้าหาเราเราก็ เป็นตัวเองได้เลย
ได้เป็นตัวเองได้เลยนะ
ใช่ครับผมก็ แล้วก็ตอนที่ไปถ่าย pilot ก็สนุกมากๆแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้รู้จักจิมมี่มาเรื่อยๆแล้วก็ได้สนิทกันมากขึ้นนะครับผมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีมากๆเลย ก็ ตื่นเต้นแล้วก็ จะตั้งใจสู้ๆต่อไป
จริงอยากโบมาพูดถึงเรื่อง วันแรกที่ถ่ายเนาะที่ถ่าย pilot กันแล้วเรารู้สึกว่าโอมมาถึงเราเข้าเซตปุ๊บอะ แล้วโอมก็ถ่ายได้เลยเพราะว่าตอน pilot เรา
จริงเหรอ
มันนานมากแล้วอะแล้วเราอาจจะต้องมีการเตรียมตัวกันได้ยังไม่มากขนาดนั้นเราก็ต้องแบบเข้า character เลยแล้วเรารู้สึกว่าโอมเป็นคนที่ มีความเจนสนามอยู่ในระดับหนึ่งเข้ามาแล้วก็ มันดูแปลกไหม
ชอบขับมากเจนสนาม
จริงเหรอมันดูแปลกเหรอ
มันไม่แบบ
ขอโทษทีครับ
เรามันเป็นคำที่แบบ
นี่เหรอ
เจนสนาม
เฮ้ยมันดู professional นะ แต่เรารู้สึกว่าโอมเป็นคนที่ไม่ได้ต้องมา เราไม่ต้องมา มีอะไรอ่ะมาจูนอินกับการทำงานเยอะหน้ากล้องเรารู้สึกว่าพอกล้องขึ้นปุ๊บโอมทำได้เลยอ่ะแล้ววันนั้นโอมทำได้ดีมากอันนี้
อ๋อ อาจจะเป็นเพราะว่า
อยากจะบอกเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าจิมมี่เขา ว่าส่งอะไรไปเขา ให้กลับมาแบบ
จริงเหรอ เป็นเหมือนกันนะ คนที่รับส่งให้
ถ้าในสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้ครับเป็นเรื่องแรกแต่ว่าที่ผ่านมาแล้วก็มีประสบการณ์การแสดงมาบ้างครับ จากค่ายเก่า
กดดันไหมคะทั้งคู่เลยกับ
ก็จริงๆแฮชแท็กวันนี้ก็ต้องฟอร์มยักษ์อย่างที่พี่บอก
ๆตอบยาก
เรารู้สึกว่า มัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นเลยว่าพี่ออฟตั้งใจมากๆแล้วก็ ทั้งพี่ซีนุนิวตั้งใจมากๆซึ่งจริงๆสองคนนี้ระดับความใส่สุดในงานของเขาว่าเขาใส่สุดอยู่แล้ว ทุกเรื่องทุกอย่างในทุกๆงานอยู่แล้วครับ มันเป็นเราที่เราต้องตามเขาให้ทันตามออฟให้ทันตามซีนิวให้ทันตามทุกๆคนหรือแม้กระทั่งนักแสดงที่เขาเป็นนักแสดงผู้อาวุโสหน่อยหรือว่าเป็น อย่างพี่บอลชอนที่มีประสบการณ์ในการแสดงมากๆนะครับเราก็ต้องเหมือนต้องพุชตัวเองขึ้นมาให้เทียบเท่ากับเขาให้ได้แล้วก็ ยังไงล่ะต้องพยายามทำให้ได้เทียบเท่ากัน เราจะได้เหมือนออกมาให้ได้ตามที่ทุกคนคาดหวังไว้ครับ
ถ้าเป็นโอมผมมันก็ ถ้าจะถามว่ากดดันไหมมันก็กดดันอยู่นะครับแต่ว่าเราก็พยายามที่จะไม่โฟกัสในเรื่องของ ความกดดันในแง่ลบๆขนาดนั้นอยากโอมเลยอยากที่จะแบบรู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยได้ทำมากกว่าเพราะว่าถ้าเรากดดันไปถ้าเราแบบกดดันตัวเองไปมันก็อาจจะเป็นผลเสียมากกว่าผล ก็เลยอยากที่จะแบบ สนุกสนุกมากกว่าครับ
ครับ
แล้วก็จะมีการเล่นกีฬาด้วยทั้งสองคน
ใช่ครับ ปั้นหนาว
ความ
สุดยอดเลยครับการเล่นกีฬา
เป็นไง
สุดยอดไปเลยครับ ก็ อ๋อถ้าเกิดว่าเรื่องฟันดาบเรารู้สึกว่า เราเหมือนต้องเรียนเหมือนตอนเรียนนี่เลยอะเรียนนาฏศิลป์ กับเรียน มวยเรียนกระบี่กระบองใช่ไหม พอดีนะฮะก็มันเหมือนแบบว่าการฟันดาบจริงๆแล้วอะที่เราเห็นอะคือมันไม่ใช่การฟันเฉยๆเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้เพื่อฟันให้โดนอะแต่มันคือมันมีท่าของมันเนาะ
คือ base มันต้องดีประมาณนึงใช่แล้วแบบ
ใช่ การวางเท้า วิธีการจับดาบ
ใช่ก็คือครั้งแรกที่เราได้ไปลองฟันดาบเนี่ยเราก็รู้เลยนะครับว่าแบบเราต้องเพิ่มความแข็งแรง
ใช่ใช่
ของลูกค้ามากกว่านี้นะครับ
ใช่
คือตอนแรกคิดว่าแบบฟันดาบมันจะปวดแขนหรอไม่แต่ว่ามันปวดขามากกว่า
ปวดขา เราต้องย่ออยู่ตลอดเวลาก็เป็น challenge ที่นอกจากเรื่องการแสดงแล้วก็ยังมีเรื่อง มิติอย่างเช่นเรื่องการที่เราต้องอยู่กับกีฬาด้วย
ใช่
แล้วถ้าเกิดเรื่องนี้ไปก็คือ เล่นกีฬานี้ได้อย่าง
อันนั้นให้พี่ซีเลยครับพี่
ชอบมาก
ซีบอกว่าเนี่ยโอ้ยครูผมอันนี้ครูฟันดาบนะโอ้ยครูผมเดี๋ยวผมจะนี่เลยมีชุดอะไรบ้างครูแนะนำผมหน่อยผมจะซื้อแล้วเดี๋ยวเล่น
จะกลับมาเรียนต่อ
ผมจะกลับมาเรียนต่อผมจะโอ้โหเอาไปแขวนไว้ที่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบมากครับชอบฟันดาบมาก
ชอบอะไรแบบนี้เนาะ ชอบขี่ม้าชอบฟันดาบชอบอะไรที่
adventure
adventure หน่อย
ใช้พลัง
ใช่ใช่มาเป็นแบบนั้น แล้วเราล่ะ
ชอบเหมือนกัน
ชอบเนาะ
ชอบอยู่
ชอบอยู่แบบ <laughs> นั่นแหละครับสนุกสนุก
สนุกดีครับผมสนุกดีสนุกดี
โอเคสุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งคู่ฝากแฟนๆนะคะได้ติดตาม
ก็สำหรับโอมกับจิมมี่นะครับก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเราด้วยนะครับเป็นเรื่องแรกที่เราได้มาเล่นคู่กันนะครับผมแล้วเราก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับผมใน part ของเรานะครับแล้วก็อยากจะขอฝากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ ทีมงานทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็นักแสดงคนอื่นด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับกับข้ามฟ้าเคียงเธอ The Next Prince นะครับผมจะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ตามที่ทุกคนคาดหวังให้ได้มากที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
พี่การ์ดที่เลยพี่การ์ดที่เลย